สวัสดีครับเพื่อนๆช่องเติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบวกกับแฟนตาซีใน week ที่ สิบสาม นะครับ week นี้เตะครบ คู่แรกเริ่มวันเสาร์ตอน หกโมงครึ่ง เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับลิเวอร์พูลนะครับ อัปเดตตัวเจ็บขอฝั่งลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับก็จะเป็นหลุยส์ดิอาร์ส โจเอลมาติป อับบาฮิมาโกนาเต้แล้วก็ดีโกโชตาอันนี้ตัวเจ็บของลิเวอร์พูลที่ลงไม่ได้นะครับส่วนฟอเรสต์เราไม่พูดถึงละกันมันมันไม่น่าจะมีใครสนใจนะ รายละเอียดของเกมคู่นี้ ลิเวอร์พูลสองนัดหลังเล่นในแอนฟิลด์สองนัดชนะแมนซิตี้กับเวสต์แฮมด้วยสกอร์เดียวกันเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนฟอเรสต์ก็ยังเป็นฟอเรสต์ที่ มาตรฐานเหมือนเดิมผมบอกเลยครับเหมือนเดิมฟอเรสต์เจอใครถ้าทีมนั้นคมก็ยิงฟอเรสต์เยอะทีมไหนไม่คมก็เหนื่อยหน่อยแค่นั้นเองแต่โอกาสชนะนะฟอเรสต์สูงทุกทีมนะครับที่ได้เจอกับฟอเรสต์ รายละเอียดของเกมคู่นี้นะครับ เราไปวิเคราะห์กันทีละจุดเลยตั้งแต่กองหลังนะครับกองหลังลิเวอร์พูลนัดนี้ก็โอกาสเก็บ clean sheet สูงอยู่แล้วตัวความเห็นของผมนะครับ เซนเตอร์ฮาฟก็คงจะเป็นเฟอร์กิลฟันไดกับ โจโกเมสแม้นัดล่าสุดที่เจอเวสต์แฮมทองที่เจอ นัดเจอแมนซิตี้เริ่มลอกแล้วแต่ก็คิดว่าเป็นตัวคู่กองเซนเตอร์ฮาฟที่ดีสุดของลิเวอร์พูลตอนนี้แหละ จริงๆแล้วมันเหลือแค่คู่นี้คู่เดียวเนาะ ส่วนแบ็กสองฝั่ง ฝั่งขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนัดที่แล้วได้เป็นตัวจริง แล้วหลังจากนัดนี้ลิเวอร์พูลต้องไปเตะ ยู ซี แอล แต่ส่วนตัวผมยังคิดว่าเทรนต์ยังน่าจะได้ลงนะครับก็เพิ่งจะหายเจ็บกลับมาเป็นตัวจริงแค่นัดเดียว ไม่ต้องน่ารีบร้อนพักผมว่าเทรนต์ตัวจริงส่วนฝั่งซ้ายแอนดรูโรเบร์ตสันผมว่าจะกลับมาเป็นตัวจริงแทนคอสตาซามิการ์ด กองกลางหนึ่งคนที่ผมมองว่าจำเป็นต้องลงเล่นนะก็คือเตียโก้คันตาล่าพอมีอคันตาล่ามันจะสืบเนื่องนะทำให้กองหน้าอย่างดาวินนูนเยส เราไปที่สเต็ปดาวินนูนเยสเนี่ยนัดที่แล้วเห็นได้ชัดเลยว่ามีโอกาสยิงเวสต์แฮมเยอะมากไม่จะไม่ใช่มาจากการ เคาะจากปีกละทีเนี้ยคันตาล่ามีทั้งแทงทะลุช่องบวกกับวางยาวแม่นๆให้กับนูนเยสซึ่งมีรูปร่างใหญ่ สปีดต้นพอใช้ได้สปีดถือว่าเร็วเลยแหละแล้วก็พลิกเข้าไปยิงได้นะครับคู่นี้ผมมองว่า อัลคันตาล่าจะเป็นตัวจักรสำคัญในแดนกลาง แนวรุกนะครับก็คงจะเป็นฟิมิโนซาร่านูนเยสเหมือนเดิมโดยนูนเยสเล่นเป็นกองหน้าคู่กับฟิมิโนในบางจังหวะหรือ อาจจะถอยฟิมิโนลงมาบ้างตามรายละเอียดของเกมนะครับซาร่าเล่นด้านขวาใจจริงผมอยากให้คล็อป จัดนะจัดซาร่าคู่กับนูนเยสไปเลยนะครับยิงกันให้แหลกลานบ้านพังไปเลยหรือไม่ก็แย่งกันยิงเอาให้แบบหลังฟอเรสต์งงไปเลยนะซาร่าได้บอลนูนเยสวิ่งมาแย่งอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าคู่นี้ แนวรุกลิเวอร์พูลจะใช้สามตัวนี้ครับจะใช้สามตัวเหมือนเดิมนะครับ โอกาสของคู่นี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลชนะแหละครับก็คงต้องชนะนะครับแม้ว่าจะมีศึกใหญ่ใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรออยู่แต่ลิเวอร์พูลก็จะทำได้ ตัวผู้เล่นนัดนี้ที่ผมสนใจเนี่ยนะ ก็แน่นอนแล้วกองหน้าก็ต้องเป็นซาร่ากับนูนเยสแหละนูนเยสเป็นหน้าเป้าซาร่าก็เป็นคนที่หาจังหวะยิงในเกมค่อนข้างได้เยอะอยู่แล้วแม้จะโดนจับไปเล่นเป็นปีก ในระบบของเจคอบถ้าเป็น สี่ สี่ สอง นะซาร่าจะออกมาค่อนข้างเยอะเลยเกือบเกือบริมเส้นเลย แต่ซาร่าก็จะหาพยายามหาจังหวะมายิงแต่บางทีมันก็จะล้ามันก็จะเหนื่อยนะด้วยความที่อยู่ห่างไกลจากประตูคู่แข่งได้บอลทางริมเส้นกว่าจะลากตัดเข้ามาหลบหนึ่งหลบสองพอมาถึงจังหวะหน้าประตูยิงก็แป๊กบ้างบดบ้างเหินข้ามคานไปบ้างก็ยังต้องเลือกซาร่ากับนูนเยสส่วนฟิมิโน่ผมมองว่าประโยชน์ของเขาต่อทีมมีจริงแต่ประโยชน์ในแฟนตาซีผมมองว่าไม่น่าเลือกนะครับ กองหลัง ผมชอบเทนนะสัปดาห์นี้ผมมองว่าด้วยความที่ฟอเรสต์เป็นทีมเกรดแบบนี้เราเห็นฟอเรสต์ผมได้ดูฟอเรสต์หลายนัดแล้วเสียฟาวบ่อย <coughs> เสียเตะมุมบ่อย แน่นอนว่าเสียฟาวเทนได้โอกาสยิงฟรีคิกแน่ๆครับนัดนี้สองครั้งสามครั้งในเกมมีโอกาสยิงแน่ครับเตะมุมเทนฝั่งของเทนเทนได้เตะได้เตะบ่อยๆก็มีโอกาสทำคะแนนจากแอสซิสต์สืบเนื่องมาพอเทนเตะมุมบ่อยๆ หากลิเวอร์พูลได้เตะมุมบ่อย คนที่เราจะตั้งความหวังกับลูกเซตพีซของลิเวอร์พูลก็คงต้องเป็นเฟอร์กิลฟานไดนะครับกองหลังผมชอบเทนกับฟานไดกองหน้าก็คงจะเป็นซาร่ากับนูนเยสโดยเฉพาะนูนเยสนะครับผมชอบมากตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่เจอเวสต์แฮมแล้ว คือ นัดล่าสุดฟอเรสต์ไปเจอไบรตันไบรตันเนี่ยมีโอกาสยิง ในขอบเขตโทษนะยิงจากยิงจากในเขตโทษหมายความว่าก็คือได้โอกาสสับการยิงในเขตโทษของฟอเรสต์เนี่ยสิบสี่ครั้ง โอ้โหไบรตันมีโอกาสยิงสิบสี่ครั้งลิเวอร์พูลก็ไม่ควรจะมีโอกาสน้อยกว่าไบรตันลองนึกภาพถ้า มีโอกาสยิงจากในกรอบเขตโทษสิบสี่ครั้งนูนเยสมันต้องได้ยิงนะสัก สี่ ห้า ครั้งใน สี่ ห้า ครั้งมันต้องมีโอกาสลุ้นเป็นประตูได้บ้างนะครับผมก็ชอบด้วยนูนเยสนัดนี้ชอบนูนเยสมากกว่าซาร่านิดๆด้วยซ้ำคู่นี้ลิเวอร์พูลชนะคลีนชีทครับ ใช้เวลาเยอะนะถัดไปเป็นเอเวอร์ตันกับคริสตัลพาเลซเอเวอร์ตันตัวเจ็บเป็นแบนกอดฟรีแอนดอสทาวเซนนาธานแพทเทอร์สันยาลิมีน่านะครับส่วนคริสตัลพาเลซนาธานีเอลคายเจแม็กอาร์เธอร์แล้วก็นาธานเฟอร์กูสันเอเวอร์ตัน แพ้มาติดๆเหมือนกันนะเอเวอร์ตัน ด้วยความที่ เจอทีมแกร่งด้วยมั้งเจอสเปอร์เจอนิวเนาะมันก็แพ้ได้ส่วนพาเลซก็ดีๆร้ายๆนะครับพอกลับมาบ้านนัดล่าสุดก็อ่ะก็ยังดีขึ้นนะครับชนะวูฟได้ สองหนึ่ง คือพาเลซเนี่ยมันไม่ชนะทีมเยือนเลยไม่ชนะทีมเยือนเลยนะครับนัดนี้ผมก็มองว่ามันก็จะไม่ชนะอีกครับมันอาจจะดูเหมือนจะเล่นได้เล่นดีแต่พอเป็นทีมเยือนมันจะต้องมีช่วงเวลาแผ่วช่วงเวลาผ่อน แล้วก็จะทำให้เกมช่วงนั้นของทีมเนี่ยไม่ดีออกมาไม่ดีนะครับคู่ที่ผมมองว่าเอเวอร์ตันไม่แพ้ส่วนในแฟนตาซี แอบแอบเล็งๆหลังเอเวอร์ตันไว้นิดนึงเหมือนกันนะครับเพราะด้วยราคาที่ต่ำๆบวกกับสัปดาห์นี้แนวรุก ทีมอื่นดีๆราคาค่อนข้างสูงคิดว่าเอเวอร์ตันจะไม่แพ้คริสตัลพาเลซ ถัดไปคู่ใหญ่ ที่มีคนน่าจะชมชื่นชอบนะครับ เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับไบรตัน อัปเดตตัวเจ็บนะครับซิตี้เป็นจอห์นสโตน เควินฟิลิป ไควอลเกอร์ ส่วนไบรตันหลักๆก็เป็นจาคอบโมเดอร์ คู่นี้ซิตี้ได้พักมากลางสัปดาห์ไม่มีลงเล่นนะครับ ส่วนแชมเปี้ยนลีกที่จะต้องไปเตะหลังจากนัดนี้ก็แทบจะเข้ารอบไปแล้ว หมายความว่าซิตี้หลังจากแพ้ลิเวอร์พูลมาได้พักมาเต็มๆ ก็คงจะอัดกับไบรตันได้แบบสุดๆ ส่วนไบรตัน นัดล่าสุดทะเลอร์ทะล่ายิงฟอเรสไม่ได้นะครับ เสมอ ศูนย์ศูนย์ แบบเจ็บช้ำเลย คู่นี้รายละเอียดของเกม ผมชอบซิตี้อยู่แล้ว คงจะไม่ฝืนนะครับ คงจะไปขวางไม่ได้นะลูกก็อย่างที่บอกทุกคลิปเลย เควินเดอะบอย ฟิลโฟเดน เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ ก็จัดไปสัก สอง ตัว สลับกันให้ดี เอาโดยฮาแลนด์เป็นหลักก่อนนะครับ แล้วแต่งบประมาณทีมของใครพอก็เดอะบอย ผมมองว่าเดอะบอย มีประโยชน์มีคะแนนมากกว่าโฟเดนนิดๆนะครับ ถ้าจัดเดอะบอยได้มันก็น่าจะดีกว่าโฟเดน ส่วนแนวรับ ก็แบ็กหนึ่งคน ผู้รักษาประตูแล้วกันเอซันโมราเลสบวกแบ็กหนึ่งคน ไม่รู้แบ็กซ้ายหรือแบ็กขวาแหละเจ้าคันเซโลไม่รู้จะเล่นตรงไหนนะครับ คิดว่าจะชัวร์นะ ส่วนเซนเตอร์ฮาฟสี่คนมันจะเลือกยากนะครับนาธานอาเก้ดีอาร์ตอาคันยี่ลาปอตสี่คนนี้มีโอกาสลงแค่ สอง คนดีไม่ดียิ่งถ้าเซอร์คิโอโคเมสลงมาเป็นแบ็กซ้ายจอมโซเป็นแบ็กขวา สี่ ตัวลงได้แค่ สอง ตัวเลย ทีนี้ มันก็จะเสี่ยงเกินไปในความคิดผมนะครับ ถ้าเลือกหลังซิตี้ก็คงจะเป็นโกกับเจ้าแคนเซโล ส่วนตัวผู้เล่นที่ชอบผมชอบเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะ ชอบสุดๆเลยคิดว่ามีโอกาสได้ยิงอีกคนนึงที่ผมชอบใน week นี้ของซิตี้ก็คือเจ้าคันเซโลด้วยความเล่นเป็นแบ็คไม่ว่าคันเซโลจะเป็นแบ็คซ้ายหรือแบ็คขวา ไบรตันมาในระบบหลัง สาม วิงแบ็คสองข้าง นัดล่าสุดเป็นทอสซาอีกฝั่งหนึ่งเป็นไอซาลิมาร์ไม่ว่าคันเซโลจะเล่นฝั่งไหนนะครับ จะเจอแบ็คแบ็คเก๊ๆแบบวิงแบ็คเก๊ๆวิงแบ็คไม่ธรรมชาติอย่างอย่างอย่างทอสซาอย่างมาร์ผมว่าเอากันเอากันเซโลไม่อยู่แน่ครับ มีโอกาสที่กันเซโลจะขึ้นมาลุ้นทำคะแนนแอสซิสต์หรือยิงประตูได้ คู่นี้ผมว่าซิตี้ชนะคลีนชีท แล้วก็ อาจจะยิงเยอะด้วยคู่นี้ ถัดไปเชลซีเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซีอัปเดตตัวเจ็บนะครับ เอ็นโกโลกองเต้คานอร์กาลาเกอร์ เวลลี่ฟอฟาน่าลีเจมนะครับ ส่วนฝั่งแมนยูเป็นแฮร์รี่แม็กควายอันโทนีมาซยาว แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดโดนตัด ชื่อออกจากทีมนะครับ ด้วยความเรื่องระเบียบวินัย คู่นี้เชลซีนัดล่าสุดบุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ศูนย์ ส่วนแมนยูโอ้โห สร้างผลงาน masterpiece เรียกว่าไล่ขย่มขยำขยำ ท็อตแนมสเปอร์แบบสู้ไม่ได้นะความคิดผมคือแมนยูนัดนี้เป็นนัดที่เล่นดีที่สุดในฤดูกาลแล้วคือผมอาจจะไม่ดูแมนยูทุกนัดแต่ทุกนัดที่ได้ดูนัดนี้แมนยูเล่นดีที่สุดแล้วตั้งแต่ได้เห็นมาเลยนะครับ นัดนี้เจอการเชลซี เชลซีเนี่ย เห็นได้ชัดว่าพอตเตอร์ให้ความสำคัญกับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสูงกว่านะครับก่อนนัดในพรีเมียร์ลีกก่อนจะเตะ แชมเปี้ยนลีกพอตเตอร์จะมีการ rotation ทีมค่อนข้างเยอะ มาเจอกับแมนยูซึ่งไม่สนใจอะไรอยู่แล้วตอนนี้ฟอร์มกำลังดีผมว่าแมนยูก็ใส่เต็มข้ออีกต้องดูว่าพอตเตอร์จะจัดตัวยังไงนะครับนัดนี้เจอแมนยูนะครับไม่ได้เจอทีมเล็กถ้า rotation นักเตะหลายๆคนผมว่ามีสิทธิ์พังคาบ้านได้เหมือนกันคู่นี้ ผมมองว่าไม่ว่าเชลซีจะจัดตัวผู้เล่นแบบไหนลงมาแมนยูจะทำผลงานได้ดีแล้วจะไม่แพ้เชลซีนะครับแม้จะไปเป็นทีมเยือนนะคู่นี้ผมว่าแมนยูไม่แพ้ในแฟนตาซี ผมชอบ อันโทนี่นะถ้าจะเลือกนะอันโทนี่ก็พอเลือกได้นะผมมองว่า มีมิติในเกมรุกนะครับลากซากลากเลื้อยอะไรดูสนุกดีนะครับแต่จะทำคะแนนหรือเปล่าต้องมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ผมมองว่าแมนยูไม่แพ้ในทัศนวิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้ แล้วก็มาถึงอีกคู่หนึ่งวูฟเวอร์แฮมตันวันเดอร์เลอร์เจอกับเลสเตอร์ อัปเดตตัวเจ็บนะครับวูฟเป็นลาอูคิมิเนสซาซาคารัสซิตเปโดเนโต แล้วก็ไลอันนัทไลอันอัสนูรีนะครับป่วยเป็นไข้หวัดไม่รู้จะป่วยขนาดไหนต้องติดตามข่าวต่อไปแล้วก็กองหลัง โตติโกเมสทดสอบความฟิต ส่วนฝั่งเลสเตอร์ลิคาโดปาไลล่าวินเฟดเอนดินี่และอันเบอร์ทานแล้วก็จอห์นนี่อีแวนเช็คฟิตคู่นี้วูฟพอออกนอกบ้านก็คือวูฟนะครับบุกไปแพ้พาเลส หนึ่งสอง ส่วนเลสเตอร์ เล่นในบ้านชนะลีดได้ สองศูนย์ ทีนี้กลับกันแล้วกลับกันแล้วกลับมาเล่นในบ้านวูฟวูฟเล่นในบ้านก็พอกอมแก้มนะครับคือวูฟเนี่ยตัวผู้เล่นดีเหมือนจะดีแล้วกันใช้คำว่าตัวเล่นเหมือนจะดีแต่เล่นออกมาแย่ ผมมองว่าวูฟเนี่ยเป็นทีมที่เล่นไม่ดีจริงๆนะเหมือนจะแน่นเหมือนจะเหนียวถ่ายบอลไปมาแต่จังหวะเข้าทำของวูฟเนี่ยผมไม่ชอบเลยผมไม่ชอบเลยที่มันช้ามันเป็น pattern ช้าๆคือเหมือนกับว่าซ้อมมาแบบเนี้ยกูก็เล่นแม่งแบบเนี้ยก็ไปแบบนี้ทุกนัดทุกนัดเล่นมันแบบนี้ส่วนเลสเตอร์ก็จะสลับสวิงไปมาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายในบ้านก็จะเก่งนอกบ้านออกโง่ๆออกแย่ๆแพ้กระทั่งเป็นบอลมัดก็แพ้ได้นะครับคู่นี้ผมมองว่า มันเป็นอะไรที่ เดายากนะเดายากเลยคือวูฟถ้าเล่นตามมาตรฐานของเขาแล้วเลสเตอร์ออกมาแตกออกมาเซอร์ซ่าก็แพ้วูฟได้แต่ถ้าวูฟเล่นมาตรฐานแค่เนี้ยส่วนเลสเตอร์มาดีเลยมาดีเหมือนวันที่เจอลีด ออกมานอกบ้านก็ยังเล่นได้เหมือนเจอลีดเลสเตอร์ก็จะชนะวูฟได้เช่นเดียวกันคู่นี้ผมมองว่า ยิงกันเยอะ กลับคิดว่ายิงกันเยอะนะกลับคิดว่ายิงกันเยอะด้วยความที่วูฟเล่นในบ้านอาจจะกล้าโหมใส่เลสเตอร์เลสเตอร์กับบุกกลับเพราะคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาไม่น่าเยอะผมเลยมองว่าคู่นี้มีโอกาสจะยิงผ่านแฮนดิแคปได้นะครับส่วนในแฟนตาซีที่ชอบ ไม่ชอบเลยเมดิสันก็ไม่ชอบฮาวิบานยิงได้ก็ไม่ชอบผมมองว่าคู่นี้เลสเตอร์มันมันไม่น่าเลือกครับมันมีตัวอื่นน่าเลือกเยอะแยะมากมายนะครับคู่นี้ ถัดไปเป็นแอสตันวิลล่าเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเจอหลาดไปแล้วจัดตัวก็สมควรนะครับเมื่อวานจัดตัวแย่จริงๆนะผมมองว่าคือแบ็คมันก็ยังมีนะเอาเอลิสคอนซาไปเล่นแบ็ค drop คูตินโญ่ เอา โทนี่วัตไอ้วัตกินไปเล่นด้านข้างคือวัตกินมันเล่นด้านข้างไม่ได้เลยนะครับวัตกินมันเป็นนักเตะที่เล่นด้านข้างไม่ได้เลยคือคุณอยากได้อิงลงเล่นวัตกินก็ต้องนั่งสำรองนะครับถ้าคิดว่าอิงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าได้วัตกินควรจะเป็นสำรองไม่ใช่ว่า จะเอาอิงเล่นพออิงเล่นกองหน้าตัวเป้าช่วงนี้ได้ดีกว่าวัตกินแต่เสียดายวัตกินเอาวัตกินไปเป็นปีกก็ได้ว่าไปริมเส้นด้านซ้ายก็ได้วะมันก็ออกมาเละเทะนะครับก็ไปซะแล้วพี่เจิดผมอัปเดตตัวเจ็บของวิลล่านะครับดักลาสลุยก่อนโดนแบนชัดเจนว่าเพราะโดนใบแดงอีกสองตัวเป็นลูกาดีนกับเดียโก้คาร์ลอสยังเจ็บยาวอยู่ส่วนฝั่งเบนฟอร์ดก็เป็นพัสซุตเยนเซน อารอนฮิกกี้แล้วก็คริสเตียนนอกาตัวเจ็บตัวเดิมนะครับคู่นี้ เปลี่ยนโค้ช เปลี่ยนโค้ชแต่ไม่ได้เปลี่ยนผู้เล่นนะไม่ได้เปลี่ยนระบบทีมเลยก็คงจะเล่นได้เท่านี้วิลล่าผมมองว่าเอาใครมาเป็นโค้ชวันสองวันนี้ก็คงเล่นเท่านี้นะครับผมมองว่าวิลล่ามันเปราะบางเกินไปช่วงนี้นะมันดูเปราะบางเหลือเกินครับเจอบอลหนักๆบอลโหมโหมโถมเข้าไปมงแบบบอลเล่นง่ายๆแต่ใช้ความหนักหน่วงเข้าไปเล่นอย่างเบนฟอร์ดนะครับผมมองว่ามีสิทธิ์พังผมคู่นี้ผมชอบเบนฟอร์ดผมมองว่าเบนฟอร์ดจะไม่แพ้วิลล่าครับ แล้วก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันเจออาร์เซนอลนะครับเซาท์แฮมป์ตันตัวเจ็บเป็นวาลาติโนลิฟลามินโต แล้วก็ไอ้คอชช็อปเซนเตอร์ฮาฟที่เล่นดีในสุดในทีมและตอนนี้ผมว่านะคอชช็อปในเล่นดีสุดทีมต้องก็เจ็บอีกแล้วก็ไคลวอลเกอร์ปีเตอร์แบ็กตัวจริงทดสอบความฟิตส่วนฝั่งอาร์เซนอลก็เป็นเอมิลสมิธโลนะครับแล้วก็อลิซานเดอร์เซนเซนโกอาการดีขึ้นแล้วแต่คิดว่าตอนนี้ยังไม่น่าลงเล่นได้นะครับ คู่นี้ทัศนะมากคืออาร์เซนอลทำไมส่งขนาดนั้นนะครับส่งบูกโดซาก้ากาเบรียลเฮซุสเป็นตัวจริงเลยแล้วก็เปลี่ยนมาตินเนลลี่ลงมาตอนครึ่งหลัง โดยเฉพาะซาก้าเล่นไปแปดสิบห้านาทีมันจะส่งผลไหมอะเหมือนกับวันที่เจอกับลีดนัดล่าสุดที่บุกไปชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับกลางสัปดาห์ก็ส่งพวกซาก้าลงเป็นตัวจริงแล้วเกมออกเหนื่อยๆหนืดๆนะครับช่วงท้ายเกมดีไม่โดนลีดตีเสมอให้ด้วย คู่นี้มาเจอกันเซาท์แฮมป์ตันล่าสุดบุกไปชนะบอร์นมัธได้ หนึ่งศูนย์ ผมว่ามาตรฐานอาร์เซนอลก็ยังสูงกว่านะเพียงแต่ว่าผมกลับชอบแนวรับปืนแนวรับอาร์เซนอลนะมากกว่าแนวรุกที่แรกนะผมมองว่าเฮ้ยผมชอบแนวรับอาร์เซนอลมากนะผมมองว่าแนวรุกอาจจะยิงได้ไม่เยอะ ชอบแนวรับมากกว่าคือแนวรุกเนี่ยมันสามตัวมันเลือกได้อยู่แล้วนะครับถ้าเพื่อนชอบแนวรุกนะครับก็ซาก้ามาติเนลลี่แล้วก็กาเบรียลเฮซุส สามตัว เลือกมาสองตัว แล้วก็แนวรับอาร์เซนอลผมสุดท้ายคิดไปคิดมาคู่นี้ผมตัดสินใจเลือกแนวรุกตัวกลางนะครับก็เป็นมาติเนลลี่กับบุคุโยซาก้าเหตุผลเพราะหากยิงได้นะครับก็ในเมื่อสามคนตัวบนเนี่ยผมวิเคราะห์ว่ามันโอกาสยิงใกล้เคียงกันแล้วนะครับกาเบรียลเฮซุสมาติเนลลี่แล้วก็บุคุโยซาก้าสามคนนี้โอกาสยิงประตูโอกาสทำคะแนนพอกันผมก็เลยเลือกเป็นซาก้ากับมาติเนลลี่เพราะ หนึ่งถูกกว่าเฮซุสนิดนึงสอง ยิงประตูสองคนนี้ยิงได้ห้าคะแนนนะครับกาเบรียลเฮซุสยิงได้แค่สี่แล้วอีกประการหนึ่งก็คือใน จี จี กรณีที่สมมุติเราเลือกกองหลังอาร์เซนอลไปได้ห้าคะแนนแต่เราไม่ผมได้เปลี่ยนสุดท้ายเปลี่ยนมาเลือกสองตัวกลางตัวนี้คือถ้าหลัง clean sheet ได้ห้าก็เราเลือกบูโยซาก้ากับมาร์ติเนลลี่ก็ยังได้ได้สามถูกไหมก็ได้คะแนน clean sheet มาหนึ่งก็เป็นสามแล้วใกล้เคียงกับห้าแถมยังไปบวกคะแนนได้ลุ้นบวกคะแนนพวก clean sheet กับยิงประตูได้ด้วยผมก็เลยตัดสินใจสุดท้ายอาร์เซนอลผมเลือกมาสองตัวนี้นะครับเลือกมาร์ติเนลลี่กับบูโยซาก้าคู่นี้ผมมองว่าอาร์เซนอลชนะแล้วก็มีโอกาสชนะแบบ clean sheet ด้วย ถัดไปเป็นลีดเจอกับฟูลแลมนะครับลีดเป็นสจวตดาลาสอดัมฟอร์ชอ และตัวอีกตัวหนึ่งก็เป็นปาตปาสการสเกลนะครับต้องเช็คฟิตแต่ผมมองว่าสเกลเล่นได้นะน่าจะผ่านส่วนฝั่งฟูลแลมก็เป็นเคนนี่เตเต้ทดสอบความฟิตแล้วก็แดเนียลเจมส์นะครับติดสัญญายืมตัว คู่นี้ ลีดแพ้เลสเตอร์สบายเลยฟูลแลมก็ชนะวิลล่าแบบสบายเลย คู่นี้ถ้ามองฟอร์มล่าสุดก็ฟูลแลมน่าจะดีกว่าแต่ลีดเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีนะผมมองว่าเจออาร์เซนอลโหโหมเอาอาร์เซนอลซะเกือบแย่เกือบใส่เกือบพังนะครับคู่นี้พอลีดกลับมาเล่นในบ้านมันก็จะมีความเก่งขึ้นบอลคู่นี้เป็นบอลเย้าเยือนนะครับฟูลแลมก็กลับกันนัดที่แล้วเล่นในบ้านเจอบอลสมัตยังชนะไม่ได้คู่นี้ผมมองว่าพอกลับมาเล่นบ้านลีด ทิ้งฟอร์มเก่าๆนะล่าสุดไปเลยผมมองว่าลีดดีพอที่จะชนะฟูลแลมได้ดีไม่ดีจะไม่เสียประตูด้วยนะก็คิดว่าอาจจะเบียดแล้วก็ไม่เสียประตูแต่คงจะยิงฟูลแลมได้ไม่เยอะคู่นี้ผมชอบลีดแล้วก็ชอบอะไรที่มันยิงกันไม่เยอะนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นคู่ใหญ่อีกคู่หนึ่งผมถือว่าเป็นคู่ใหญ่แล้วนะเพราะนิวคาสเซิลยกระดับทีมตัวเองขึ้นมาแล้วเป็นท็อตแนมสเปอร์เจอกับนิวคาสเซิล ตัวเจ็บของสเปอร์หนึ่งตัวที่ลงไม่ได้นะครับเป็นริชาร์ลิสันแล้วก็เป็นเดยันคูลูเชฟสกี้ทดสอบความฟิตมีโอกาสได้ลงเล่นบ้างแหละผมมองว่านะอาจจะได้เป็นตัวสำรองส่วนฝั่งนิวคาสเซิลเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักอแลงแซงแม็กซิแมงแมตต์ลิชชี่เอมิลคาร์พวกนี้เจ็บนะครับแล้วก็เป็นโจลิงตันทดสอบความฟิต คู่นี้ไก่ท็อตแนมสเปอร์นะครับแพ้แมนยูมาแบบ ก็แพ้แบบแพ้เลยก็คือใช้คำว่าแพ้เลยครับแพ้แบบแพ้ทั้งสกอร์รูปเกมแพ้ทุกอย่างทั้งทางทัศนคติตอนหลังจะเห็นได้ชัดว่าพอท้ายเกมเหมือนคอนเต้ก็รู้สภาพนะก็เปลี่ยนตัวแบบเอาตัว หลักๆหลายตัวก็คือเปลี่ยนไป drop เพราะว่าเอา drop เลย drop เลยประมาณสองสามทีสุดท้ายก็เอาไปเก็บเลยแล้วก็เอาพวกไอ้แบ็คสำรองเด็กดาวรุ่งลงมาเล่นบ้างเลยนะครับเหมือนกับยอมรับสภาพในความพ่ายแพ้ มาเจอกับนิวคาสเซิลที่ฟอร์มดีเหนียวแน่นเหลือเกินนะครับเก็บ clean sheet ได้หลายนัดติดต่อกันแล้วก็คือเสียยากอะ คู่นี้สเปอร์อาจจะไม่ง่ายนะครับในในการที่จะชนะนิวคาสเซิลเพราะอย่าลืมว่าสเปอร์กลางสัปดาห์จะต้องมีแมตช์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือสเปอร์ก็ยังไม่แน่นอนในการเข้ารอบคงจะเน้นกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้ว ยิ่งช่วงหลังแนวรุกสเปอร์ดูเหนื่อยๆดูเหนื่อยๆนะครับพอไม่มีริชาร์ลิสันไม่มีเดยันคูลูเชฟสกี้ซนเคนทำงานหนักก็เหนื่อยเหนื่อยกว่าเดิมดูล้าๆนะครับไม่ง่ายที่จะยิงนิวคาสเซิลก็จริงแต่ผมมองว่ามาตรฐานของคอนเต้ผมชอบในตัวกับผู้จัดการทีมนะผมมองว่าจะทำได้นะครับก็คือด้วยความเก่าของคอนเต้จะพาสเปอร์ เบียดนิวคาสเซิลได้อย่างแย่ก็อาจจะไม่แพ้นะครับหรืออาจจะเบียดชนะได้คู่นี้ผมชอบสเปอร์มากกว่าคิดว่าเบียดชนะนิวคาสเซิลได้ ส่วนนักเตะในแฟนตาซีโอ้ไม่ไหวแล้วครับซอนเคนราคาสิบกว่าล้านไปเลือกนู่นเลยครับซิตี้ลิเวอร์พูลดีกว่านะครับแล้วก็ปิดท้ายคู่สุดท้ายซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นมหาชนเลยเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอบอร์นมัธนะครับอัปเดตตัวเจ็บเป็นนาธานอาร์เกิร์ตแม็กเวลคอนเน่ เค้กดอสันนะครับก็เป็นกลุ่มดอสันเนี่ยเช็คฟิตมีโอกาสลงเล่นได้พอสมควรเหมือนกัน คู่นี้นะครับเวสต์แฮมนั้นล่าสุดเกือบจะขโมยแต้มจากลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ได้เลยครับติดที่ว่าโบเว่นยิงจุดโทษไม่เข้านะครับ นัดนี้มองว่าเวสต์แฮมกองหลังด้วยใช้คำว่ากองหลังไปเลยครับกองหลังเวสต์แฮมจะเป็นผ้าป่าเหมือนกับไบรตัน week นัดที่แล้วที่เจอกับฟอเรสต์เลยคิดว่าเวสต์แฮมคนจะเลือกเยอะนะครับกองหลังสองตัวบวกโบเว่นกองหลังสองตัวบวกโบเว่นเป็น pattern สุดนี้เลยในในแฟนตาซี จี จี นะคู่นี้ผมมองว่าเวสต์แฮมทำได้ทำได้ครับกองหลังนะครับโบเว่นผมไม่รู้นะทำได้ไหมแต่ผมมองว่ากองหลังเก็บ clean sheet ได้นะครับทีนี้มาดูกองหลังกองหลังเวสต์แฮมเนี่ยก็เอาชัวร์นะเอาชัวร์นะผมมองว่าผู้รักษาประตูแหละฟาเบียนสกี้นะครับแล้วก็เซนเตอร์สองตัวอย่างเคิร์ตซูมากับทีโอ แล้วก็ไอ้ตัวไหนหน้าเดี๋ยวนะแป๊บนึง ทีโอเคเลอร์นะครับน่าจะเป็นตัวจริงแบ็คก็น่าจะเป็นตัวจริงได้นะครับสองฝั่งเลยผมมองว่าอลันเคสเวลกับจะเป็นนัดนี้จะเป็นวาเลเมียคูฟาวลงเล่นนะครับเพราะว่าเบนจอห์นสันนัดล่าสุดเล่นไม่ได้เลยนะครับเจอนูนเยสกระแทกกระทันเจอซิมิการล่อหัวปั่นเลยนะครับคู่นี้ผมมองว่าเวสต์แฮมจะเก็บ clean sheet ได้นะครับแล้วก็จะเบียดชนะบอร์นมัธได้ด้วย ก็เป็นวิเคราะห์วิจารณ์สิบคู่ในพรีเมียร์ลีกทีนี้มาถึง ทีมของผม บอกเลยว่า week นี้ใช้เวลาจัดทีมนานมากๆนะครับเพราะ week นี้มันจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับคือฝั่งหนึ่งจัดฉีกกับอีกฝั่งหนึ่งจัดตามมาตรฐานของของ week เลยของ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 ทีมใน week นี้เลยนะครับไอ้ฝั่งจัดฉีกเราไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะมันฉีกตามอารมณ์คนอยู่แล้วคนชอบตัวไหนก็ฉีกไปทีนี้เรามาเรามานึกถึงภาพจัดทีมตามมาตรฐานดีกว่ามาตรฐานของ week นี้นะครับผมมองว่า มากมายหลายคนนะครับจะจัดสี่ทีมนี้วนกันยังไงนะครับลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้เวสต์แฮม แล้วก็อาร์เซนอลผมมองว่า มีหลายคนละจัดสิบเอ็ดคนจากแค่สี่ทีมนี้ผมก็เป็นหนึ่งนั้นเช่นกันนะครับสุดท้ายจัดไปจัดมาทีมของผมไม่มีโมซาร่าไม่มีจริงๆนะครับก็เลยตอนแรกจัดเสร็จคิดว่าเฮ้ยมันจะผิดพลาดไหมอ่ะคือลิเวอร์พูลเจอกับฟอเรสต์เราจัดทีมที่ไม่มีโมเมดซาร่ามันจะดูอ่อนด้อยไหมนะครับก็เอาอีกทีมหลายๆทีมที่มีโมซาร่ามาเทียบเทียบดูปรากฏว่าผมลองวิเคราะห์ด้วยตัวผมเองนะผมว่าผมชอบทีมนี้ที่สุดนะครับมาในระบบ ห้า สาม สอง ผู้รักษาประตูเป็นลูคัสฟาเบียนกี้ จากเวสต์แฮมบวกกองหลังไปอีกสองตัวเลยนะครับเป็นเคิร์ตซูมากับทีโอเคเลอร์พวกนี้มาจากเวสต์แฮมหมดเลยอีกสองคนมาจากกองหลังลิเวอร์พูลนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนบวกเฟอร์จิลฟานไดก็ มีหลายคลิปนะที่ผมคิดอย่างนี้นะ ในเมื่อฟอเรสต์มันเสียเต็มมุมบ่อยนะครับ ผมมองว่าเทนเปิด ฟันไดมงแหมมีอย่างในฝันสักลูกนึงก็ก็คุ้มแล้วนะครับ ก็เลยคิดเอาจัดคู่นี้ลงไปเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเจากันเซโลของแมนซิตี้ผมมีความรู้สึกว่าด้วยความที่เป็นวิงแบ็กปลอมๆของไบรตันนะครับ มาเจอกับของแข็งอย่างเจากันเซโลผมมองว่ามีสิทธิ์หลุดมีสิทธิ์รั่ว คันเซโลมีสิทธิ์ทำคะแนนได้นอกจากลุ้น clean sheet ผมก็เลยเลือกเจากันเซโล กองกลาง ก็เป็นฟิลโฟเดนนะครับ คือตำแหน่งของฟิลโฟเดนเนี่ยมันเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบฟิลโฟเดนชอบจอร์ดโบเวนมากกว่า ก็เอาฟิลโฟเดนออก จอร์ดโบเวนเข้า แล้วก็เปลี่ยนลูคัสฟาเบียนกี้ออก เอาเอลิสันโมราเลสของซิตี้เข้าแทนสลับกันได้นะครับ ผมเลือกฟิลโฟเดนมาเพราะคิดว่ามีโอกาสพักมาเต็มๆ น่าจะยิงไบรตันได้ และอีก สองคนก็เป็นบุโยซาก้ากับกาเบรียลมาตินเนลลี่ คิดว่าเลือกอาร์เซนอลเลือกกลางรุกที่มีโอกาสลุ้นทำคะแนน สอง ตัวนี้ได้ลุ้นทั้งทำคะแนน clean sheet แอสซิสต์บวก clean sheet ของกองหลังอีกหนึ่งคะแนนด้วย มันน่าจะดีกว่าเลือกกองหลังเพียวๆไปเลย แล้วก็คู่กองหน้าเป็นเออร์ลี่เบลฮาแลนด์กับเดวินนูนเยสที่ชอบมาก ก็ทั้งหมดนะครับเป็นทัศนวิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสิบ คู่บวกกับแฟนตาซีของผม ก็ ฝากเพื่อนๆช่วยสนับสนุนช่องของของเติ้ลอู๋กูรู้ฟุตบอลหน่อยนะครับ ทั้งทางช่อง Facebook YouTube อยากให้กดกระดิ่งติดตาม แล้วก็กด ติดตามพวกผมหน่อย อยากให้ยอดติดตามถึง หนึ่งพัน สักทีนึงนะครับ ก็เป็นเหตุผลของ YouTube เขาถ้ามียอด หนึ่งพัน มันก็จะทำอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็จะหาข้อมูลมาเรื่อยๆ และทำให้การดูฟุตบอลของเพื่อนมีความสุขมากยิ่งขึ้น ขอบคุณมากครับ